สามภาวนามัยทั้งสามประการนี้ย่อมให้เกิดบุญกุศลทั้งนั้น ซึ่งอธิบายโดยย่อว่าประการแรกทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานคือการเสียสละแบ่งปัน สิ่งที่ตนมีให้กับผู้อื่น ทานจะมีอานิสงส์มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์สามอย่างคือ ผู้ให้บริสุทธิ์หมายความว่าผู้ให้ต้องมีจิตใจ ที่บริสุทธิ์ก่อนแต่การให้ขณะให้และหลังให้ ต้องไม่เกิดความตระหนี่ต้องประกอบด้วยศีลเพราะเหตุนี้จะเห็นได้ว่าก่อนจะทำการ กุศลทุกอย่างมักจะสมาทานรับศีลกันก่อน ก็เพื่อให้ผู้ที่จะให้บริสุทธิ์ด้วยศีลข้อว่าสิ่งของบริสุทธิ์ คือของที่จะถวายต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์สุจริตธรรมและข้อว่าผู้รับบริสุทธิ์คือผู้รับจะต้องเป็นผู้มีศีล เป็นเนื้อนาบุญเป็นบุญเขตบุญบริสุทธิ์ครบทั้งสามประการ คือผู้ให้สิ่งของและผู้รับทานจะได้มีอานิสงส์มาก ประการที่สอง ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลศีลแปลว่าปกติเป็นข้อประพฤติปฏิบัติศีลก็มีมากน้อยต่างกันตามฐานะคือพระภิกษุก็รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสามเณรก็รักษาศีลสิบ อุบาสกอุบาสิกาก็รักษาศีลห้าเป็นการควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย พ้นการเบียดเบียนเมื่อเรามีศีลก็ย่อมจะได้บุญตามประกาศ ได้บุญประการที่สามภาวนามัยบุญสำเร็จจากการ จากการภาวนาคือการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ตามรูปแบบที่ตนเองชอบและเข้าใจอันเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้ เกิดบุญโดยที่สุดยังให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอีกด้วยฉะนั้นผู้ใดปรารถนาบุญอันเป็นเหตุให้เกิดสุขผู้นั้นก็บำเพ็ญบุญตามแนวทางสามเถิดอย่าได้ประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตนี้เป็นของน้อยมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถหนีพ้นไม่สามารถต่อรองให้เรารู้วันเวลาและสถานที่เกิดแต่ไม่รู้และ วันและเวลาที่จะตาย ดังพุทธพจน์ที่ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นว่าอัจเฉวกิตตมาทัพพังเป็นต้น แปลว่าควรรีบทำความดีแต่วันนี้ใครเราจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงวันพรุ่งนี้ เพราะการผ่อนผันจากมัจจุราชผู้ประกอบด้วยเสนาใหญ่ไม่มีเลยอธิบายว่ามัจจุราชคือความตายเสนาใหญ่คือความเจ็บและความแก่เราไม่สามารถ จะหนีพ้นเลยฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท สร้างบุญไว้เป็นหลักประกันว่าตายแล้วจะมีความสุขด้วยบุญ กุศลที่สร้างไว้ดังค่ำคืนนี้คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทั้งหลายได้มาสร้างหลักประกันให้กับตนเองแล้วยังสร้างหลักประกันให้กับผู้วายชน อีกด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายร่วมกันกระทำขอให้เป็นปัจจัยหนุนส่งให้ท่านทั้งหลายนะสมาคมแห่งนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอเห็นสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้